จะรู้เรื่องไหมเนี่ยอะไร สนุกกับแปลแปลกันแหละไก่เด็กๆเนี่ย แล้วขาเนี่ยอะไรขาขาเนี่ยเนี่ยอันนี้อะไร
เจอ
ฮะ ยากชิบหาย กับเลอะอะ กับเลอะ
Yeah.
สี่เดือน
สี่เดือนสี่เดือน
เดือนโอเค เรียนรู้ด้วยกันเขาเรียนรู้ภาษาไทยผมเรียนรู้ภาษาเขมรอ่ะเอาเข้าไป อ่าจะพยายามรู้เรื่องนะ คือเวลาพวกผมไปทำพีตาหรือว่าไปตรวจสุขภาพในในกัมพูชาหรือว่าลาวบรรยากาศจะประมาณนี้ตลอดนะคือชาวบ้านจะออกมาเต็มเลยครับเออบางทีก็การที่เราไปออกหน่วยตามตามชนบทในบ้านเราก็ไม่ได้ขนาดนี้นะแต่ว่าที่นี่นี่แบบสุดยอดจริงตอนนี้ย้ายคนมาห้องตรวจแล้วครับเปิดห้องตรวจสี่คนนะครับหมอมีหมอตอเฟกครับหมอลุตฟี หมออิมติยาสแล้วก็หมอฮาเรานะครับ ความสนุกก็คือ กว่าเราจะสื่อสารศัพท์การแพทย์นะต้องเข้าใจก่อนนะศัพท์การแพทย์กับล่ามเรา ให้เข้าใจและค่อยตอบตามที่เราต้องการได้โอ้โหหลายชั้นมากจะรู้เรื่องไหมเนี่ยอะไร
I don't know how to translate.
อะไรอะไร อ่าช่วยกันช่วยกันอ่าช่วยกันแปล อะไรอ่า Google Translate ก็ได้ Google Translate
No no
Hemorrhoid
Yeah.
just only hemorrhoid เออ hemorrhoid ไปข้างในก่อนข้างในก่อน Only pain only pain มันสนุกก็ตรงนี้แหละ คือคือข้างในอ่ะมันมันมันเอาแบบคนไปเกี่ยวกับวิเทศหน่อยข้างนอกผมไอ้พวกปวดปวดเอวปวดพวกนี้นะผมตรวจข้างนอกให้หมดเลยมันจะได้เร็ว อ่าตอนนี้สกรีนก่อนสกรีนก่อน สนุกกับแปลแปลกันแหละไก่เด็กๆเนี่ย เออ ไอ้จะแกงแปลว่าเอวใช่ไหมไอ้นี่คือจะแกงใช่ไหม ฮะ
ចង់
ฮะ
ចង់
จองแก่อ่ะจองจองแก่อ่ะโอเคละจองแก่ละคันนี้อ่ะมา อ่ะ เอาเร็วดิเอาอะไร เคจองแก่ใช่ไหม
Yeah.
อ่าอ่าจองแก่ แล้วแล้วขานี่อะไรขาขาเนี่ยเนี่ยอันนี้อะไร
เจอ
ฮะ
กับเลิก
ยากชิบหาย กับเลอะอะ กับเลอะ
Yeah.
จะแก่จะแก่
กับ
กับเลอะกับเลอะกับเลอะดอก
เอาเลิกชื่อเลย
อ่าจะแก่จะแก่อ่ะลุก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  โอ้ชื่อ ชื่อใช่ไหม อ๋ออย่างนี้ก็ชื่อเหมือนกันแบบนี้ก็ชื่อแบบนี้ก็ชื่อ
Yeah. หนึ่งสองสาม
สี่สี่อ่าสี่อะไร
สี่เอ่อ มัน
สี่เดือน
สี่เดือนสี่เดือน
สี่เดือนโอเค เรียนรู้ด้วยกันเขาเรียนรู้ภาษาไทยผมเรียนรู้ภาษาเขมรอ่ะเอาเข้าไป อ่า today I I will give him I will give him the the the, the medicine
អូខេ
today.
ថ្ងៃហ្នឹងគាត់នឹងឲ្យថ្នាំបន្ថែមដើម្បីឲ្យពេលដែល
โอเคโอเคโอเคเราพัฒนากันนะเนี่ย We better better to communicate. โอเคโอเคถึงไงชื่อไหมชื่อไหมซื้อไหม
ឈឺ ចង្កេះឈឺមិន
อ่าโปรโปรเลย
ប្រុសប្រុស when when he
อ่าอ่าโปร
yeah make yeah yeah ប្រុសប្រុស like how sound
อันเนี้ยโปรโปร อ่าอ่าซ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 าวโปรโปรอะไร
no
อ่าโอเคโปรโปรเหมือนกันเลยโอเค
ទាំងអស់ body
ลึงงลึงงลึงง
ទាំងអស់
ตึงงอคืออะไรตึงอนี่
Oh
all
oh yes
all body แล้วไอ้จะแง่นี่ไหมเอาไหม
ចង្កេះនៅចង្កេះ
จะแง่อ่าชื่อไหมชื่อไหมชื่อ ชื่อเหมือนกัน ชื่อแล้วแล้วตรงนี้ชื่อไหมชื่อ ชื่อฝั่งไหนชื่อฝั่งนี้หรือชื่อฝั่งนี้ สองสามข้าง ชื่อสองข้างเลยเอาลงลงเอานั่ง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 รอบรอบนี้ยังไม่มีเจาะแลบนะครับ ยังไม่มีเจาะแลบเพราะเราเราไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้ไงเออมาเกินค่าตลอดอะคือประเมินต่ำตลอดอะ
កម្ពុជាអត់ចេះអត់ចេះចេះសើចហើយយំចេះអូខេ
โอเค
អូខេ
แล้วตุสอยอ่ะ
អូ
ภาษาไทย
អត់ចេះ
คำเมตอันละคำเม
កម្ពុជាអត់ចេះ
tak อันละคำเม
អើ
ภาษาไทยภาษาไทย Melayu Melayu
អត់ចេះ
Melayu tak boleh
អើ
Tak boleh. Ah, siap apa kita dua.
អត់ចេះ ទាំងអស់
Bisu bisu. No no no. Must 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 reduce. Must reduce the weight, the fat ni the fat. So so
You cannot hold anything.
when they when they hold the the thing,
Yeah.
don't hold like this, but hold like this.
Uh.
You know, don't don't hold like this,
Yeah.
but hold like this.
បាយអ៊ំយូរអញ្ចេះ
Ah.
ចាបាច់កាន់វាចឹងទេ
Ah, will be better. Okay, you know? Ah, hold, don't hold นี่แบบนี้ไม่เอา อ่า hold ดิ hold แบบนี้ อ่า for three months or โอ้ย
Die on one. I don't know. I I I translate in Google.
Week, week,
Yeah.
week.
Big one side, yes, just butter, and then uh, the hand still still feeling, right?
โอเคอ่าจะพยายามรู้เรื่องนะ
Are you tired? I are you tired to to listen to me?
ถามถามรู้สึกยังไงบ้างที่มีคนคนคนมามามาออกหน่วยวันเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างถามถามเขา
เออเอาเอาเออแล้วมันมา
ជួតហើយកាពះហើយឈឺជើងប៉ុណ្ណឹងឯង
อืม
អីទៀតទេ
เขาว่าเขาตื่นเต้นที่เขาแบบสามารถจะจะได้แบบเอ่อช่วยเหลือเกี่ยวข้องกับการเอ่อเจ็บอกอกเอ่อตรงตรงเข่าอะไรด้วยเข่าเอ่อข้อข้อต่ออะไรวะเนี่ยเขาก็
อ่า แล้วแล้วเขาแล้วเขาไม่ได้รับเคยได้รับการรักษาที่ไหนมาก่อนหรือว่ายังไง
อ๋อเอ่อจะเอาធ្លាប់បានទទួលការព្យាបាលនៅកន្លែងណាពីមុនមកអត់ Yeah yeah เอ่อคือเขาแบบก็เคยได้รับเหมือนกันแบบแค่แบบเขาไม่มีเงินเยอะเขาก็เลยแบบแค่ไปโรงพยาบาลพยาบาลแบบ ของเอกชนอ่ะเขาก็แบบไป รับยาอะไรแบบเนี้ยก็มาแบบกินเรื่อยๆเพราะว่า มันก็แบบก็ช่วยได้เรื่อยๆแหละแต่เขาไม่สามารถจะช่วยได้ขนาด
อ๋อ แล้ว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 ที่เนี่ยที่เนี่ยเวลาเวลาเขา เวลาเราต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยเราเราต้องจ่ายเงินไหมเวลาไปโรงพยาบาล
อ๋อใช่ต้องต้องจ่ายเงิน
เยอะไหมเวลาเราไปโรงพยาบาลทีนึง
ถ้าเป็นรัฐอะก็ไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นเอกชนก็นิดหน่อยแบบไม่แบบ
อ๋อแล้วแล้วโรงพยาบาลรัฐเยอะไหมแถวนี้
อืม
โรงพยาบาลรัฐเยอะไหม
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมี
ต้องไปแบบตรงไปไปกรุงเลยตรงศรีหนุ
เสียนุโอ้สี่สิบกิโลนู่นนะ
ใช่ไม่ใช่ไม่งั้นก็ไป ตรงกำปงสปืออะไรแบบเนี้ยก็
โอ้ไกลเลยเนาะ
มันใช่คือไกลมาก
แล้วโรงพยาบาลเอกชนแถวๆนี้มีเยอะไหมครับแล้วทำไม
แถบนี้ไม่ค่อยมีเลย
โอเค เข้าใจแล้วครับว่าทำไมก็มากันเยอะ เข้าใจแล้วครับ คือโรงพยาบาลรัฐใกล้ที่สุดก็คือ สี่สิบหกสิบ โล แล้ว การเดินทางลำบากมากนะฮะการเดินทางลำบากมากที่จะไปนี่ลำบากมากแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงก็จะไปส่วนโรงพยาบาลเอกชนที่อยู่แถวๆนี้ ก็น้อยเหมือนกันแล้วมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเพราะฉะนั้นพอเรามีบริการฟรีแบบนี้ก็เลยมากันเต็มเลยครับ